บัดนี้วันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่สอง ของข้าพเจ้านางสาวสุทธิสารัตนไพวันขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้า จงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญสาธุ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปะรินิพพุโต คุเนหิทะระมาโนทานิปาระมีหิจะทิสสติ ยาวะชีวังอรหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ ระตะนัตตะยังธัมมังจะรามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเรสุ อัตราขัจฉันตุเทวตา สิทสัทธัมมัง มุนิราชสะสุนันตุสักขะโมคะทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเต จันตะริเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตะรุวะนะคะหะเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชะระถะระวิสะเม ยักขะคันทัพพะนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวะระวะจะนังสาทะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอะยัมพะทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคม มณปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติระตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตะสุสีระทิฏฐิ เอตังนะเมติระตะนัง ระตะนัตตะยะวะหัง สัมมาสะโมสะริตะวัตถุวิเสสะภูตัง อัญโยยายะยุตตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตัง อสุมิตะยัมหิปิตะเทวะยะถาติทันเถ เอกังวินาตะทิตะเรสะมะสัมภะเวนะ โลเกกะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตัง คัมภีระยานวิสยังอติทุตทะ สัทถัง วินยูหิปันทิตะชนะเนหิ วิชัญญรูปังโรกัมหิเกหิจิ กะทันจุปะรัพพนียาเกสันจิสุ ถุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมะนะสิสุทธปะทะสาทะฐานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขะสรณังคะตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกกิริยาอุปนิสสย ยังธัมมะสัมมากิเลสมะระโสธานะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคะมะนียะเมวะตัสสมาหิตังติระ ตะนังสรณังตะตัมหะ รตินทิวังคะนะเนสุนามัสสะมานาปูเชมะ จาปิสะสะตัง สุปะสันนะจิตตา ตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัทธะสุกะเตนะสุขี พระเวมุเตเชนะตัสสะจะสะทาปิ สุวัตถิโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิ ปะมานะภูโต โลกุตตราภิสะมะโย นิยโตภุโชสุโภชะคัง ตัสโสปะนิสสยะจะยายะ อายัมปิโหตุวัตถุตะเยปะริจิโตสะปุสาทะกาโร